กราบสวัสดีครับน้องๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าอาทุกๆท่าน rov Gaming เช่นเคยครับผม แล้วเราก็จะมา เราก็จะมาเกียนครับ เลื่อยครับผม เจอกับเมดว่ะ กันเมดเลยดีไหม อืม เฮ้ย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  เฮ้ย ต้องออกรองเท้าแล้วแบบนี้ มันเล่นยังไงตัวนี้ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะ ผมเอามันมาเกียนดูเฉยๆ มันจะเกียนหรือมันจะแห้วครับ อยู่ที่การออกของของเราด้วยนะ โอ้โห มันก็รัวเกิน skill อะ skill มันรัวจังวะ กันเมธก่อนเลยดีไหม อืม เกลียนว่ะ ไม่ใช่เรานะเมธเขานะ อืม อืม จะเปียงเขาให้ดิครับ อืม อืม โอ้โห จะออกอะไรนี่ถึงจะสู้มันได้นี่ฮะ รู้สึกว่าเดินยากไหม เดินยากว่ะ ทุกคน เดินยากว่ะ อย่างนี้ก็ต้องตีคลิปไปก่อน อืม มาเลย ของแบบนี้มันต้องรอของว่ะ บวกตอนนี้ก็แพ้ แล้วต้อง อ้าว ฟิกเกอร์อะไรวะ โอ้ กดมั่วไปหมดแล้ว อืม เราก็ต้องใช้สมองครับ ถ้าเราไม่ใช้สมองเราก็แพ้ดิพี่ เราก็แพ้ดิพี่ เราก็ต้องใช้สมองสักหน่อย แต่ว่า เหมือนจะแพ้แล้ว ป้อมจะแตกก่อนแล้วเย็ดเข้ ป้อมจะแตกก่อนแล้ว มาสักทีเถอะ ของของข้า สักชิ้นเถอะเร็วๆเร็วๆเร็วๆป้อมจะแตกก่อนแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆ อื้อหือแรงจัด จังหวะนี้แหละมึง กูได้ดาบ ดูดเลือดเมื่อไหร่ละมึงจะ วิ่งเข้าป้อมกูจะตามไปตีถึงป้อมมาแหละ มาดิ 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 อ้าว ป้อมแตก เสยนี่นะ อิหยังวะ